กลุ่มคลัสเตอร์อย่างเงี้ยมันมันยังไปไม่ถึงอาจารย์
อืม อืม
เราต้องพัฒนาตัวเนี้ยค่อยๆเป็นค่อยไปเพื่อให้มันไปเชื่อมโยงกับในในชนบทได้แต่สิ่งที่ผมพบจากการที่ออกไปอยู่ในชนบทนะครับผมจะไปเยี่ยมชนบทผมชอบที่จะออกชนบท
อืม อืม ครับ อืม
สิ่งหนึ่งที่ผมบอกอาจารย์ได้เลยว่า
อืม
คนในชนบทนี้น่าสงสาร
อืมยังไงครับ
อาจารย์ถามว่าน่าสงสารยังไง
ฮะ
หนึ่งเขาไม่มีทางเลือกนะครับเขาไม่มีการเลือกชีวิตเขาได้เหมือนกับพวกเรา
อืมพวกเรามีทางเลือกเยอะเยอะเกินไปด้วยซ้ำ
นะ เออผมตอนนี้วันนี้ผมเป็น ซี อี โอศูนย์ศิลปาชีพ
อืม อืม
เออผมออกไปผมก็ยังไปหางานอื่นได้
อืมอืม
ถูกไหมฮะแต่ในชนบทไม่ได้นะครับหนึ่งอาชีพเกษตร
อืม อืม
หลังจากเกษตรแล้วก็ไม่มีอะไรทำแล้วอ่าหรือเคหะ
และเกษตรเป็นงานซึ่งหนักมาก
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ร่างกายกายภาพนี่จะหมดไปเลย
อ่าทางเลือกอีกวิธีก็คือออกมารับใช้ในเมือง
ครับ อืม
ซึ่งเป็นคนใช้อะไรเงี้ย
อืมขับรถแท็กซี่อย่างเงี้ยมันซึ่งไม่ใช่ฮะ
ซึ่งมันไม่ใช่อย่างเงี้ยไม่ใช่ซึ่งเราไม่ต้องการ
ครับ
ท่านอาจารย์อยากจะเห็นเศรษฐกิจเราไปพึ่งพากับคนใช้อะไรอย่างงี้ไม่ใช่เราต้องการยกระดับเขาใช่ไหมครับ
ว่า พอ คือแรงงานแล้วจริงๆแล้วแรงงานพวกนั้นในพอไปคุยกับเขาเขามีความคิดความอ่านดีๆนะ
อืม ครับ โอ้เดี๋ยวนี้เขาไปเร็วนะครับในชนบทเนี่ยใช่เนี่ยผมบอกโอกาสเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ
ฮะแต่เขาไม่มีโอกาส อ๋อ
โอกาสเข้าถึง
ฮะ
การงาน
ครับ
โอกาสเข้าถึงทุน
อืม
ไม่มีเลย
อืม
อาจารย์จะเอาอะไรไปการันตีกับแบงค์ที่เอาเงินมาลงทุนไม่มีไม่มี
ไม่มี เพราะฉะนั้นงานของศูนย์ศิลปาชีพงานของผอเอง
ครับ
ก็คืองานของพระองค์ท่านเนี่ยเป็นตัวที่สร้างโอกาสให้กับชาวบ้าน
ครับ แน่นอนแน่นอนทำให้เขามีอาชีพที่เป็นรองจากการทำเกษตรถูกไหมครับเวลาว่างเขาเยอะนะอาจารย์
อืมอืม ครับ
เสร็จแล้วเขาก็สามารถเพิ่มรายได้เขาด้วยความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันเขาดีขึ้น
อืม อืมอืม
มีรายได้ดีขึ้นใช่ไหมฮะ
อืม
นั่นคืออะไร
อืม
คือความยั่งยืนของเศรษฐกิจไทยใช่ไหมอาจารย์ใช่ไหมฮะนี่ผมมองอย่างนี้นะ
อืม มันมันสร้างสร้างมาตั้งแต่
เออผมมองอย่างนี้นะ
รากหญ้าจริง
ครับครับนี่แหละคือ Creative Economy เนี่ยต้องการเอาจุดแข็งของ
ๆอืม อืม
ความเป็นไปของคนไทยเนี่ยมาสร้างเป็นอาชีพ
อืม อืม
มาสร้างเป็นรายได้เพื่อเพิ่มเศรษฐกิจให้มีความยั่งยืนในประเทศไทยใช่ไหมครับ
อืม อืม แต่ผมก็ต้องถามอีกว่าว่าถ้าผอลงไปดูแล้วเนี่ย มันทั่วถึงไหม
อ่าผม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 เรียนเลยว่าสสปนี่หน่วยงานเล็กๆส่วนหน่วยหนึ่งของของกึ่งราชการอย่างนี้ดีกว่านะครับงบประมาณละนิดเดียวอย่างมากสองร้อยล้าน
creativity เนี่ย อืม ครับครับ อืม อืม
แล้วเราจะไปทำอะไรครอบคลุมทั้งประเทศเนี่ยเป็นไปไม่ได้อาจารย์มันเป็นไม่ได้เพราะเราก็ต้องหาอะไรฮะพันธมิตร
อืมอืม อืม อืม อืม
อ่าเราก็เชื่อมกับไปโน้นบ้างบางทีก็พาณิชย์จังหวัดบ้าง
อืม อืม
อ่าอะไรฮะพัฒนาการจังหวัด
อืมอืม
เราก็ออกไปทำอย่างเงี้ยเชื่อมโยงไปอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ก็ใช้เครือข่ายตรงนี้ไป
อ่าใช่
พาณิชย์จังหวัดก็อาจจะรู้จักสินค้ารู้จักอะไร
ครับแต่ก็ไม่ไม่ทั่วนะครับอาจารย์ ไม่ทั่วไม่ทั่วก็ทำได้เป็นบางจุด
อืม ก็ถึงยังต้องสิบศูนย์อยู่
แต่ผมมีความมั่นใจอยู่อย่างนะที่ผมทำงานมาปีที่ผ่านมาเนี่ยเรารู้สึกว่าเออคนคนที่เราลงไปช่วยเขาเนี่ย
ฮะ อืม อืม
เขารู้สึกมีความรู้สึก response ที่ดีกับกับหน่วยราชการนะเมื่อก่อนเขาบอกแล้วนะอาจารย์
อืม อืม
เอ๊ะพวกนี้มันเข้ามาลงทุนมาช่วยเขาทำนู่นทำนี่เสร็จแล้วก็หายไปเลย แต่ก็เอออยู่ ฉันก็อยู่ไปตัวของฉันเองเนี่ย
คือมาพูดพูดพูดก็ทำชาวบ้านทำไปเหมือนเดิม
ใช่ใช่นะครับนี่
อืมแต่อันนี้เราไม่ได้สิ
ไม่ได้เราไม่ได้เราจะต้องต่อเนื่องเพราะโครงการของสมเด็จนะครับเราไม่ไม่ต่อเนื่องมันมันก็ต้องทำให้เห็นผลนะครับอันนี้
อืม อืม <laughs> อันนี้อันนี้เราก็ต้องพร้อมที่จะรับใช้พระองค์ท่านอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะมันเป็นประโยชน์กับชาวบ้านด้วย
ใช่ครับ
นะครับผมอยู่กับผอ.กุญญพันธ์แรงขำนะครับผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศซึ่งเป็นองค์การมหาชนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อครับเพราะว่าเรายังคุยกันเรื่องในประเทศเดี๋ยวผมกลับมาช่วงหน้าอยากจะถามผอ.ว่าแล้วต่างประเทศเนี่ยเขาตอบรับสินค้าของเราอย่างไรบ้างที่สองของรายการพาณิชย์สร้างสรรค์นะครับผมยังอยู่กับท่านผู้อำนวยการกุญญพันธ์แรงขำจากศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศท่านผอ.ครับมีข้อสงสัยอันนี้จริงๆท่านผู้ชมเราเนี่ยมีความสนใจหลากหลาย
ครับครับ
เรื่องผมอยากจะถามไปลึกนิดนึงเรื่องระบบบริหารทำไมต้องเป็นองค์การมหาชนทำไมเป็นฝ่ายการตลาดของมูลนิธิไม่ได้
อืมอืม ผมเรียนอย่างนี้ครับคือเอ่อการที่เราจัดตั้งเป็นลักษณะขององค์การมหาชนเนี่ย
อืม อืม
เอ่อในใน ลักษณะการทำงานนะครับมันค่อนข้างจะเป็นการเฉพาะกิจ
อืมอืม อืม
คืออย่างที่ผมเรียนอาจารย์เนี่ยต้นว่าเราไปสนับสนุน
อืม
มูลนิธิของสมเด็จพระนางเจ้า
งานของมูลนิธิครับ
ในเรื่องของการตลาดเพื่อจะผลักดันให้สินค้าจากชนบทเนี่ยออกไปสู่ตลาดได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นกิจกิจกิจกรรมหลักของเราก็คือต้องทำพวกนี้พวกที่จะส่งเสริม
อืมอืม อืม อืมอืม อืมอืมอืม
ให้สามารถเอาสินค้าออกมาได้อาจารย์
อืม
คงเคยลงไปใน
อืม
ชนบทใช่ไหม
สมัยอยู่สภาพัฒน์ลงบ่อยๆ
เอออาจารย์จะเห็นไหมว่าถ้าสมมติว่า
อืมอืม
สมมติเราไปส่งเสริมทำโอท็อปเสร็จเราหาตลาดไม่ได้
อืม อืม
ตายไหมเขาก็ผลิตไม่ได้นะฮะ
อื มเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้คือความเป็นองค์การมหาชนมันคล่องตัวกว่า
ใช่ทำรวดเร็วกฎระเบียบมันมันมันยืดหยุ่นได้นะครับแล้วก็
พูดอย่างนั้นได้ไหมฮะ ยืดหยุ่นได้เพราะว่ามันต้องกึ่งเอกชน
ถูกต้องถูกต้องครับ
นะจะเอาหน่วยราชการไปขายของมันก็ติด
โหถ้าเราโอ้โหผมว่า
มันมีข้อจำกัดเยอะ
ผมว่าขายไม่ได้
<laughs> นะมันต้องด้วยข้อจำกัด
ครับครับ
นะฮะหรือเอามูลนิธิไปขายมันก็คงไม่เหมาะสม
คงจะไม่เหมาะสมแน่นอน
ก็เป็นองค์การมหาชนก็เลยต้องเป็นรูปแบบนี้
ใช่ครับ
ตลาดในประเทศกับตลาดต่างประเทศตอนนี้สัดส่วนเป็นยังไงครับ
เออจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
เดิมทีนะครับก่อนผมเข้ามาทำงานเป็น
อืม อืม
ซี อี โอ ที่เนี่ยเขามุ่งตลาดในประเทศนะครับเป็นหลักเลยคือเป็นตลาดใหญ่ของของนี่เลยนะครับ
ครับ อืม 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 ครับ
แล้วก็กลุ่มที่ผู้ซื้อเนี่ยมันก็มีแค่สามกลุ่มเอง
อืม อืม
กลุ่มแรกคือนักท่องเที่ยว นะครับซื้อของขวัญกลับไปฝากเพื่อนฝูงญาติพี่น้องเมื่อเขากลับไป
อ่า อืมอืมอืม
อันที่สองพวกที่ชอบสะสมของศิลปะหัตถกรรม
อืมสวยๆงามๆ
ซึ่งไม่มากหรอกครับมีอยู่นิดเดียวนะครับอีกส่วนที่สามคือชอบตกแต่งบ้าน decoration พวก home decoration พวกนี้
อืม อืมอืม อืม อืมอืม
ก็มีสามกลุ่มนะอาจารย์
แต่เขาต้องมาที่นี่เมื่อก่อนนี้
อ่าเขาต้องมาที่นี่
หรือว่าคนไทยด้วยกัน
ก็มีทั้งคนไทยแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเป็นชาวต่างประเทศสักหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะผมเสกเนี่ยนะครับ
อ่า อืม อืมอืมก็คือมาซื้อคือรู้จักประเทศไทยมาเที่ยวเข้ามาซื้อหรืออยู่ที่นี่
นั้น มาเที่ยวแล้วก็มาซื้อครับใช่
ก็บอกต่อไปอ๋อโอเคเป็นตลาดในประเทศ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
ครับ
เพราะตอนหลังมันชักไม่ใช่อย่างนั้นนี่สองปีย้อนหลังไปที่แล้วถ้าอาจารย์นับกลับไปเนี่ย
อืม อืมไอ้
ทัวร์ก็ไม่เข้า
ไอ้สองปีย้อนหลังนี้ทุกคนบ่นหมด
โอ้โห <laughs> เศรษฐกิจก็แย่เห็นไหมครับ
ฮะ ในถ้าถ้ายังเป็นทูตพาณิชย์อยู่ในเหนื่อยตายเลยนะ
โอ้ผมเนี่ยหนักใจเลยตอนผมรับงานใหม่ๆผม
ฮะ ฮะ
ออกตายแล้วผมจะไปขายที่ไหนแล้วนักท่องเที่ยวมันลดเกือบไม่มีอะนะครับเศรษฐกิจก็ผุบผุบผุบโผล่
อืม อืม อืมอืม เออเออ
ผมว่าเอ้ยอย่างนี้ถ้าเรานั่งรอความหวังอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยคงไปไม่รอดนะครับ
อืมเปิดร้านรอไม่ได้
อ่าผมเปิดร้านรอก็ตายเลยล่ะ
อืมอืม
ผมก็เลยเปลี่ยนนโยบาย
อืม
ก็เสนอบอร์ดว่าเอ้ยเราต้องไปต่างประเทศแล้วนะ
ครับ
ผมเข้ามาผมก็อาศัยความมีความเกี่ยวเนื่องกับกรมส่งเสริมการส่งออก
อ่า
กับกระทรวงพาณิชย์
ครับ
เราก็ใช้ลูกน้องที่นั่นแหละครับช่วยกันผลักดัน
อืม อืม
ตลาดนู่นบ้างตลาดนี้บ้างนะครับก็เริ่มออกไป
อืมอืมอืม อืม
ตลาดใหญ่ๆที่เราเน้นตอนนี้นะครับเราเน้นพวกตลาดในอาเซียนก่อน
อืม อาเซียน
เพราะมันใกล้
โอเค
เราความเสี่ยงน้อยออกไปขายไม่ได้ก็ยังพอ
อ๋อยกของไปง่ายหน่อย
ใช่ ใช่ครับอาจารย์พูดถูกเลยนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเราขนเองได้นะ
ฮะฮะ ฮะ แล้วเขาก็พอรู้จักเราอยู่
ใช่วัฒนธรรมคล้ายคล้ายคลึงกัน
ฮะ ฮะ ครับ
มีประวัติศาสตร์มีศิลปหัตถกรรมนะฮะมันก็เลยไปได้ผมก็เลย
อืม ในอาเซียนส่วนใหญ่ที่ไหนครับที่ที่ไหนเป็นหลักตอนนี้
ผมก็เปิดเปิดเอาเอาแถวของเราก่อนเลยนะครับไล่มาเลยตั้งแต่ลาว
ฮะ อ๋อ
เขมรเวียดนาม
เอาตรงนี้ด้วยฮะ
นะครับเอาตรงส่วนเนี้ยขึ้นไปก่อนเลย
อ๋อนี่นี่ใครใครใครสนใจก็เต็มที่ฮะ
อ่า มาเลเซียอะไรเงี้ยเราก็ดันพวกนี้ก่อน
ฮะ อืม
ต่อไปแล้วก็เอาไกลอีกนิดนึง
อืม
ไปจีน
อืม
จีนนี่เท่าไหร่ครับพันสี่ร้อยล้าน
แล้วมหาเศรษฐีเพียบเลยนะ
โอ้โห เอาแค่ยี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ของ สี่พันสี่ร้อย ล้านเราก็พอแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ ฮะอืม
ไม่รู้ขายไม่ทันผมว่า แหล่งผลิตผมผลิตทันหมด
<laughs> เอาให้ขายให้ได้ก่อนอ่ะ
เอาให้ขายได้ก่อนตอนนี้เราก็เริ่มเข้าแล้วนะครับ
ก็คือไปจีน อืมอืม
เราเข้าจีนที่ไหนบ้างนะครับตอนนี้เราคุนหมิงเรามี
อือฮึ
เรามีหน้าร้านที่คุนหมิง
อ๋อมีอ๋อนี่คือ
อ่า
ไปนี่คือไปเปิดร้านเลยเหรอ
ไปเปิดร้านไปเปิดเป็นห้องโชว์ก็ร่วมกับทางภาคเอกชนเขานะฮะเราไม่ไปทำเองนะฮะ
อ๋อ อ๋อผมตอนแรกผมเข้าใจผอผิดผมนึกว่าผอแบกไปขายเอง
เราจะเป็น มีทั้งสองส่วน <laughs> สองส่วน
คือแต่ว่าแต่ว่าจริงๆแล้วเปิดหน้าร้านเลย
เปิดหน้าร้านก็มีของเราไปโชว์ไว้เลยนะครับ
อ๋อดี ครับฮะ
อันนี้ตอนแรกเลยที่ที่คุนหมิง
อืม อืม
อันที่สองเนี่ยที่เซี่ยงไฮ้เราเริ่มไปไปไปเปิดอะไรฮะแสดงศักยภาพเรานะครับ
อืมอืม
เรามีห้องโชว์อยู่ที่ ซูเปอร์แบนด์มอลล์ ที่เซี่ยงไฮ้
อืมอืมอืม
มีห้องโชว์ของของอะไรฮะของ Royal Family
ของ Royal Family อ่า
นะมีมีค่อนข้างสวยเลยแหละนะครับ
ฮะฮะ ฮะ
แล้วเราก็ไปไปเป็น mission ออกไปขายบ่อยๆมีกิจกรรมที่นู่นช่วงที่มี Expo นะครับ World Expo แล้วก็ออกไปอยู่เรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ก็คิดว่าตอนนี้เริ่มที่จะมีความแน่นอนในเรื่องของเซี่ยงไฮ้ละเราคงจะมีอะไรฮะมีพันธมิตรที่นั่นนะครับ
อืม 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 แล้วก็น่าจะอยู่ตัว
อีกจุด น่าจะได้ละน่าจะได้ละอีกจุดหนึ่งก็คือที่ปักกิ่ง
อืมอืม อืม
ปักกิ่งนี่เรากำลังกำลังจะทำโชว์รูมร่วมกัน
อืม
นะครับที่จะไปสร้างเอาตอนนี้ปักกิ่งนี่เราจะเน้นสินค้าที่เป็น
อืม
decoration ละ
อื
home decoration ซึ่งโอ้สวยงามมากวันหลังอาจารย์ไปแล้วผมจะโชว์ให้ดู
ม ต้องไปต้องไป
โอ้อาจารย์บอกไม่น่าเชื่อเลยว่าโอ้ทำไมคนไทยทำได้ขนาดนี้
อ่า เดี๋ยวนี้ได้ดูแต่ในภาพได้ดูแต่ในภาพไม่ได้ไปจับของจริง
นี่ผมไม่ได้โม้นะ นี่ผม เออผมผมไม่ได้โม้อาจารย์ฟังนะศักยภาพของคนไทยสวยจริงๆสวยจริง
ฮะ เออไม่ไม่ก็เออสวยจริงๆผมถึงผมถึงถามอาจารย์เรื่องราคาไงตอนแรกผมก็เอ๊ะตายแล้วเดี๋ยวนี้เราเกินเราเกินเราเกินความสามารถเราหรือเปล่าเนี่ย
เออไม่ใช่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 นะ
โอเคแต่ไปเปิดที่ปักกิ่ง
ปักกิ่งครับเราก็จะเน้น
แล้วแล้วไปไหนต่อครับตอนนี้
จากปักกิ่งนี่เรา ศุกร์วันอะไรฮะวันที่นี้ผมไปญี่ปุ่น
อ่ากลับบ้านเก่า
ก็จะไปดูตลาดญี่ปุ่นใช่ใช่จะไปดูตลาดญี่ปุ่นว่า
กลับบ้านเก่าอ่า ฮะ
จะเปิดร่วมกับใครได้มั่งแต่นั้นอย่างน้อยที่สุดเราก็น่าจะไปเปิดเป็นลักษณะของไปโชว์ศักยภาพในห้างสรรพสินค้าไปเงี้ยให้เขาเห็นก่อนนะครับ
อืม อืม ฮะ การตอบรับเป็นยังไงครับท่านผอ
ตั้งที่เท่าที่ทำมาช่วงหกหลังหกเดือนหลังของปีนะฮะที่แล้วเนี่ยนะครับก็ผมว่าค่อนข้างดีนะครับมีคน
ครับ ครับ อืม
response นะฮะอย่างข่าวที่เราไปทำที่
อืม
ที่จีนครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ที่เซินเจิ้นนะครับโอ้โหมีคนเข้ามาขอ
อืม
หารือขอทำธุรกิจอะไรเงี้ยค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างดีค่อนข้างดี
อืมอืม คือหมายความไม่ได้มาซื้อใช้อย่างเดียวซื้อพร้อมที่จะไป
ครับเขาจะทำธุรกิจด้วยครับใช่ครับ
ไปขายต่อด้วย อ๋อเพราะฉะนั้นเราก็พร้อมพร้อมจะให้เขาเป็นตัวแทน
ครับพร้อมครับแล้วเรามีที่เพนซิลเวเนีย มีร่วมกับพันธมิตรที่เพนซิลเวเนียเปิดเป็นโชว์รูมเหมือนกันแล้วก็ขายปลีกนะฮะอันนี้ก็
อ๋อนี่ข้ามไปนู่นเลย อืม ฮะ อืม อืมอืม
คือเราไม่ขายเองแต่เราเราเรา support เขาคือให้ความสนับสนุนเขานะครับ
อืม
ปีหน้าเดือนกุมภาเราจะไปร่วมโชว์รูมกับทางด้านผู้นำเข้าทาง นิวยอร์ก
อืม
นะฮะที่นิวยอร์กแล้วเรา
นะขึ้นนิวยอร์กเขาก็ถือว่าระดับโลกแล้ว
อ่านิวยอร์ก นะครับเข้าละเข้าขั้นละเข้าขั้นนะ
อืมอืมเข้าขั้นเข้าขั้นเข้าขั้น มีหวังต้องมีหวังต้องเป็นองค์กรมหาชนที่ใหญ่กว่านี้แล้วนะท่านผอครับผมถามนิดนึงในฐานะที่ที่ผมก็งูงูปลาปลาด้านการตลาดเหมือนกันนะแต่ว่า เวลาเวลาเราเวลาเราทำการตลาดเนี่ยมันก็ต้องมีเหมือนกับ positioning หรือตำแหน่งของสินค้าอย่างเงี้ย
ใช่
ของเราเนี่ยถือว่าอยู่ใน วางไว้ยังไงอยู่ในระดับไหน
โอ้ของเราของเราเรามีหลากหลายนะอาจารย์
อืมอืม
อ่าสมมุติว่าเรา positioning ของ
อืม
สินค้าผ้าไหมอย่างเงี้ย
ครับ
เราต้องไปเทียบกับคู่แข่งของเรา
อืม
ที่มีฝีมือลายมือที่รู้จักทั่วโลก
อืม
อย่างจิมทอมสันเนี่ย
อืม
อาจารย์บอกจิมทอมสันนี่รู้จักทั่วโลกนะอาจารย์
ใช่ใช่
พูดถึงชื่อนี้รู้จักเลย
อืม
เราจะทำไงให้ไปจับ position เดียวกับจิมทอมสัน
คู่กันไปได้
โอ้เนี่ยไม่ใช่ง่ายนะผมต้องทำไงนะอาจารย์
อืม อืม
ผมจะประกาศเลยว่าผ้าไหมของผมเนี่ย
อืม
ไม่มีใช้เครื่องจักรผมจะใช้มือร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม มือร้อยเปอร์เซ็นต์
รูปแบบมาได้ตามต้องการอยากจะทอแบบไหนบอกมานะครับ
อืม อืมอืม
และอีกหน่อยเราจะทำเป็น home textile
อืม
มีม่านผ้าไหม
อืม
มีผ้าปูที่นอนผ้าไหมอะไรเงี้ยผ้าปูโต๊ะ
อืมอืม อืมอืม
นะผ้าไหมหรือผ้าฝ้ายอะไรเงี้ยฮะแต่ระดับเวอร์ซาเช่อะไรเงี้ยจะทำลักษณะแบบเนี้ยเพื่อจะ
ฮะ ฮะ อ๋ อ คือคือเรา positioning ไปตรงนั้น
ใช่ใช่
เพราะเราเป็น handmade เราเป็นหัตถกรรม
ถูกต้องได้เปรียบคนอื่นนะอาจารย์มัน value added แล้วก็
อืม อ่า
เดี๋ยวนี้
ฝรั่งเดี๋ยวนี้เขาเหอะเขาบอกว่าต้องต้องทำด้วยมือต้องทำด้วยมือ
โอ้เลิกแล้วหัตถกรรมเริ่มลดลงไปแล้วเออใช่ครับอาจารย์ใช่
ถ้าทำด้วยเครื่องจักรนี่ไม่ใช่
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
แต่ในขณะเดียวกันราคาก็ได้
ราคาผมว่าไม่แพงนะ
เวอร์ซาเช่โกรธตายเลยอีกหน่อยเนี่ย
ถ้าเทียบกับเขาเนี่ย โอ้โหเขาแพงกว่าเราอีก
<laughs> ระดับโลกอะ
<laughs> เขาแพงกว่าเราอีกอาจารย์
<laughs> ฮะ แต่เจาะตลาดพวกนี้มันก็ไม่ใช่ง่ายท่านผอผอก็ท่านก็ทราบดี
เออมันก็ไม่ถึงกับยาก
อืม
อืมอาจารย์ถ้าเราเข้าถูก channel นะ
อืม
นี่เราถ้าเรางูปลาปลาไปนะผมว่าถ้าเข้าผิดมันก็ผิดไปเลย
อืม
ถ้าถ้าเรารู้เชิงนะฮะแล้วก็มีประสบการณ์ในเรื่องของการตลาดเนี่ย
อืม อืม
ผมคิดว่าเราเข้าให้ถูกทาง ถูกทางมันก็จะดันเราไปเองอะนะครับบางทีเราไม่อยากเดินเขายังดันเราเลย
อืม อืม <laughs> อันนี้เป็นเพราะศูนย์ศิลปาชีพด้วยเปล่าเขาต้อง
<laughs> อาจจะเป็นส่วนหนึ่ง
อาจจะเป็นส่วนหนึ่งแต่ในในในพอพูดเรื่องนี้แล้วเพราะว่าหลายคนที่เป็นผู้ชมเนี่ยขอถามนอกเรื่องนิดนึง
<laughs> ครับครับอ่าได้ครับ
เพราะท่านผู้ชมหลายคนเป็นผู้ประกอบการที่อยากส่งออกเนี่ย
ครับครับ
ไอ้ไปตลาดเมืองนอกเนี่ยถามจริงๆเหอะประสบการณ์ท่านผอด้วย มันต้องเตรียมตัวยังไงสำหรับผู้ประกอบการ
โอ้
แม้กระทั่งผมก็เชื่อว่าต้องเตรียมตัวขนาดระดับนี้
ครับ ครับอันอันที่อันที่แรกเลยนะอาจารย์เราต้องเข้าใจในเรื่องของธุรกิจของประเทศนั้น
อืมอืม อืม
อย่างถ้าไปกับญี่ปุ่นเราก็ต้องรู้ขนบธรรมเนียมของญี่ปุ่นถูกไหมอาจารย์
อืม อืม
ถ้าเราไปทำงานกับญี่ปุ่น
อืม
อาจารย์ไปทำเหอะปีหนึ่งมันเผลอๆไม่ได้เรื่องเลย
อืม
เจรจาสองปีบางทีเพิ่งจะเริ่มต้น
อืม
ญี่ปุ่นไม่เคยทำงานโดยที่ไม่มาดูโรงงาน
อื
นะแต่เชื่อไหมอาจารย์อย่างถ้าญี่ปุ่น
มอืม
accept ปั๊บเนี่ยนะครับ
อืม
เขาจะช่วยทำเทคโนโลยีช่วยพัฒนาตลาดช่วยทำให้เราหมด
อืม
branding ทำอะไรให้หมดเลย
อืมอืมอืม
มันญี่ปุ่นมีลักษณะการทำงานที่มา cooperate
คือกว่าจะตัดสินใจช้า
อ่าแต่ทำแล้วทำยืนยืนยาวเลยนาน
ทำแล้วเราเป็นเพื่อนกันนาน
ใช่ใช่
ช่วยเราด้วย
ถูกต้องถูกต้องครับ
อ๋ออย่างเงี้ย
อ่าเพราะฉะนั้นเราเวลาเข้าตลาดเราต้อง
อืมอืม
ดูว่าตลาดนั้นคือใคร
อืม
พฤติกรรมทางการค้าเขาเป็นยังไงบทบาททางการค้าเขาทำยังไงนะครับ
อืม อืมต้องทำกันบ้านก่อน
อ่าต้องทำการบ้านแน่นอนครับ
ครับ
แล้วก็รูปแบบในตลาดความต้องการของเขาต้องอย่าไปฝืนนะฮะ
อืม อืม
ถ้าไปฝืนตลาดมันก็ไปวางอยู่กับเชลฟ์นะมันก็ไม่มีใครมาซื้อเราอะ
อืม อืม
ก็อย่าไปฝืนตลาดคือทำอะไรให้มันกลมกลืนไปกับตลาดเขานะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งครับ
อืม อืม ทำสมมติสมมติเป็นอย่างเป็นอย่างที่ท่านผอมีเนี่ยวันนี้ท่านผอก็เหมือนกับว่าต้องเป็นเซลแมนใหญ่อะเป็นผู้วางแผนแล้วก็เซลแมนใหญ่
ครับ ครับ
สินค้าหลากหลายเงี้ยเวลา ไปญี่ปุ่นหรือไปจีนหรือมาอยู่ในอาเซียนเนี่ย ต้องเลือกไหมครับว่าว่าเอาตัวไหนไปเป็นตัวนำ
เลือกครับเลือกเลือกแน่นอน
อืม อืมอย่างจีนเนี่ยตัวไหนเป็นตัวนำ
อาจารย์ทราบดี อาจารย์ทราบดีญี่ปุ่นคืออะไรเขาเขาเก่งอะเซรามิก
อืมอืม
นะ porcelain เงี้ยโอ้โหญี่ปุ่น
อืม เขาเนียบมาก
เราไม่ต้องไปเทียบ มันเราก็
คือเรา
เราเราเข้าอย่างอื่นไปใช่ไหมฮะ
เราเราไป ฮะฮะ
เราก็ stoneware ไปซะอย่างเงี้ยหรือืในเยอรมันเองเนี่ย
อ ม